สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับรายการ TOY JP อีกครั้งแล้วนะครับ แน่นอนถ้าเพื่อนๆพบกับผมช่อง TOY JP เนี่ย ช่องของเราเนี่ยจะมารีวิวของเล่นทั้งที่อยู่ในกระแสและของเล่นที่อยู่นอกกระแส ถ้าของเล่นชิ้นนั้นเนี่ยมีความน่าสนใจครับ ช่อง TOY JP ของเราเนี่ยไม่พลาดที่จะนำมารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมอย่างแน่นอนครับ วันนี้ก็อีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมมีของเล่นอยู่ชิ้นหนึ่ง ของเล่นชิ้นนี้มันเป็นของเล่นที่มีทั้งในหนังสือการ์ตูน แล้วก็เคยทำเป็นภาพยนตร์ในฝั่งอเมริกาก็เคยทำมาแล้วนะครับถึง2ภาค วันนี้เราจะมาพูดถึงเจ้านี่ครับที่อยู่ตรงหน้าของผมก็คือเจ้า Guyver นั่นเองครับเพื่อนๆ ถามว่า Guyver ตัวนี้มีความน่าสนใจยังไง ก็คือ Guyver ตัวนี้มีความ เหมือนกับมีขนาดที่ใหญ่พอสมควรเลยครับ ถ้าดูจากตัวกล่อง ถามว่ามีความใหญ่แค่ไหน เดี๋ยวผมจะค่อยๆแจกแจงรายละเอียดให้เพื่อนๆทราบนะครับ อย่างหน้ากล่องเนี่ย เขาก็เขียนว่าอัตราสเกลนะครับ1:6เนี่ยครับ1:6นะครับ ส่วนหน้ากล่องที่จะเขียนไว้ก็จะเป็น Display Model นะครับ แล้วก็เป็น Kadokawa Comic ตัวนี้จะเป็นของเล่นใหม่ โดยปกติแล้วของเล่นตัวนี้จะมีแถมหนังสือการ์ตูนมาให้ด้วย อย่างที่หน้ากล่องนี้จะเขียนว่า แถมหนังสือ comic volume ที่ 21 ครับ แล้วก็จะเขียนต่อว่าเป็น Jumbo Soft นะครับ Figure Pack โยชิกิ ทาคาวะครับ ซึ่งในตัวกล่องนี้จะไม่มีหนังสือการ์ตูนมาให้นะครับเพื่อนๆ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมจะแกะให้เพื่อนๆได้รับชมเลยดีกว่านะครับ ตัวของเล่น Guyver เนี่ยต้องเรียนให้เพื่อนๆทราบก่อนว่าก่อนหน้านี้ผมก็ไม่รู้จักครับ แต่ว่าเผอิญว่าในตอนเด็กๆมีอยู่ครั้งหนึ่งได้ไป คือคุณพ่อผมเนี่ยท่านพาผมไปนอนค้างบ้านญาติ ทีเนี้ยก็มี เป็นลูกชายของอาเจกผมเนี่ยนะครับเขาก็ถามผมว่าเอกอ่านการ์ตูนไหมเดี๋ยวพี่เอาการ์ตูนมาให้อ่านแกก็บอกว่าแกก็หยิบมาให้ครับแล้วก็มันก็เป็นเรื่อง Guyver เนี่ย คือปกติตอนนั้นเรายังเด็กๆรู้สึกว่าผมถ้าจำไม่ผิดผมอยู่ประมาณป.4 เนี่ยแหละครับ แล้วทีเนี้ยพี่เขาก็ถามว่าเคยอ่านไหมผมก็บอกผมไม่ค่อยอ่านการ์ตูนชอบดูเป็นวิดีโอมากกว่าแกบอกลองอ่านดูสิเรื่องนี้สนุก ก็เลยลองอ่าน Guyver เนี่ยแหละครับ ก็พออ่านแล้วก็ติดใจอะครับเพราะมีความรู้สึกว่ามันสนุกดีครับเพื่อนๆทีนี้พอผมได้อ่านเนี่ยผมก็เริ่มตามของเล่นเจ้า Guyver มาเรื่อยๆแต่ด้วยตอนเด็กๆทุนทรัพย์ของเรามันก็ไม่ได้มีที่จะมีปัญญาไปซื้อหรือไปหาซื้อเจ้า Guyver ได้หรอกครับ แต่ทีนี้ก็คือ พอเราโตขึ้นมาวันหนึ่งเราเริ่มมาศึกษาว่า Guyver มีแบบไหนมั่ง มันก็จะมีหลาย หลายๆแบบที่ Guyver เนี่ยได้ทำออกมานะครับ ก็คือแต่คือตัวนี้ผมมาสะดุดตรงที่ว่าที่ผมมาสะดุดก็เพราะว่าผมชอบในขนาดของเขาอะครับ คือ ผมเคยไปเจองาน Figma นะครับของ Guyver เนี่ยผมชอบอยู่ตรงจริงๆงาน Figma ผมชอบอยู่แล้วล่ะครับ เพราะว่าจุดขยับค่อนข้างเยอะ แต่ติตรงที่ว่าเรื่องของขนาดนะครับ ซึ่งผมอาจจะไม่ค่อยชอบมากเท่าไหร่นะ เพราะผมเป็นคนที่ชอบงานที่ว่าเป็นพวกงาน soft ใหญ่ๆ พวกนี้มากกว่า ก็เลยเลือกที่จะตั้งใจว่าจะเก็บเจ้าตัว Guyver ตัวนี้ขึ้นมาครับ ซึ่ง Guyver ตัวนี้ค่อนข้างมีความน่าสนใจตรงที่ว่าอย่างที่ผมได้มาเนี่ย จะมีความ ใหม่อะครับ คือตัวเนี่ยไม่เหนียว ซึ่งต้องเรียนให้เพื่อนๆทราบก่อนว่าส่วนใหญ่เลยอะ บางตัวที่เห็นก็จะมีเขาหักครับ แต่ตัวนี้เขาก็ยังสมบูรณ์แบบอยู่ แล้วก็ ตัวเนี่ยจับไปแล้วครับเพื่อนๆ คือไม่ได้เหนียว เพราะว่างานต้องบอกก่อนว่างานพวกพลาสติก พวก soft อะไรพวกนี้ส่วนใหญ่มักจะมีปัญหาเรื่องความเหนียวของตัว หุ่นนะครับ ซึ่งตัวนี้ ผมว่า หนึ่งเราได้ขนาดครับเพื่อนๆ คือเวลาเราเอาไปตั้งโชว์ในตู้โชว์เนี่ยมันค่อนข้างเด่นขึ้นมาเลย แล้วในเรื่องของรายละเอียด นะครับ ก็คือในรายละเอียดที่เขา มีลงสีเนี่ย ผมว่าค่อนข้างสมบูรณ์แบบครับเพื่อนๆ ค่อนข้างสมบูรณ์แบบ คือเป็นงานที่ผมคิดว่าถ้าเพื่อนๆที่เป็นแฟน Guyver เนี่ย น่าจะเก็บไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการที่จะเก็บเจ้า Guyver นะครับ เพราะว่างาน Guyver ตัวนี้ส่วนใหญ่ก็คือ หนึ่งคือเขาจะแถมสื่อการ์ตูนมาให้แต่อย่างในกล่องที่ผมได้มาเนี่ยไม่มี แต่ว่าที่ผมยอมที่จะแลกมา เพราะว่าผมชอบในความรู้สึกที่ว่า ผมได้ตัวที่สมบูรณ์แบบไม่มีการหักหรือรอยอะไรใดทั้งสิ้นนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่ามันเป็นอีก choice หนึ่งแต่คือจะมาว่าถึงในเรื่องประเด็นของเรื่องของของเล่น อุปกรณ์ครบไม่ครบหน่อยดีกว่าไหนไหนไหนพูดถึงเจ้า Guyver ตัวนี้ละ คือก่อนหน้านี้ตอนที่ผมยังไม่ได้มาเปิดร้านจริง ๆ จังๆนะครับเพื่อนๆผมก็เป็นคนที่ไม่ได้คิดถึงเรื่องของว่า จะมีกล่องไม่มีกล่องอุปกรณ์ครบหรือไม่ครบเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่ผมมองข้ามไปเลยด้วยซ้ำไปเพราะผมเป็นสายเก็บสะสมใช่ไหมครับเพราะส่วนใหญ่ได้ของมาถ้าไม่มีกล่องก็ไม่ซีเรียสก็เอาเข้าตู้โชว์เลย แต่ทีนี้พอหลังๆตัวเองได้ผันตัวมาเปิดร้านเนี่ยเริ่มเปลี่ยนแนวคิดใหม่ครับ เพราะว่าอย่างยกตัวอย่างเนี่ยของเล่นสมมติ 2 กล่องอีกกล่องนึงเนี่ย อาจจะขาดหมัดหรืออาจจะขาดเครื่องคู่มือ หรืออาจจะเป็นรอยหรืออะไรเนี่ยมันมีการแบ่งเกรดที่ค่อนข้างชัดเจนเวลาเราจะต้องขายนะครับ เพราะว่า อย่างของเล่นแบบเดียวกันแต่อีกกล่องนึงเนี่ย อาจจะอุปกรณ์ไม่ครบ พอเวลาเราอาจจะคิดว่าเอ้ยเราไม่ซีเรียสของไม่ครบไม่เป็นไรใช่ครับเราอาจจะไม่ซีเรียสก็จริงแต่พอเวลาเราขายต่อคนอื่นในวันที่เราอยากนึกอยากจะขายเนี่ยครับ บางทีเราไม่ซีเรียสแต่เราต้องถามว่าแล้วคนอื่นเขาจะซีเรียสหรือไม่ซีเรียสเหมือนเราไหมถ้าเกิดคนอื่นบางคนบางท่านเนี่ยเขาก็ต้องการที่อยากจะได้อุปกรณ์ครบๆเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นปัญหาที่ว่าผมเลยตัดปัญหาในตอนหลังครับว่าถ้าผมจะหาของเล่นเข้าร้านเนี่ยผมจะหาของเล่นที่1กล่องสวยอุปกรณ์ครบ ทุกอย่างโอเค ยกเว้นในกรณีที่เราหา กล่องสวยไม่ได้จริงๆแต่ว่าอุปกรณ์ภายในครบ ตัวหุ่นตัวอะไรเนี่ยครบสวยงามไม่มีแตกหักหรือถลอกอันนั้นผมก็ซื้อเข้าครับแต่ว่าถ้าในกรณีที่เลือกได้จริงๆผมพยายามที่จะเลือก ของที่ครบๆไว้ก่อน อันนี้ก็เลยอยากจะหยิบยกให้เพื่อนๆได้ชมเป็นแนวทางในการเลือกซื้อของเล่นในครั้งถัดๆไปของเพื่อนๆครับแต่ว่าจริงๆคือในความคิดของแต่ละท่านมันก็ไม่มีถูกไม่มีผิดหรอกครับไม่มีใครผิดหรือใครถูกเพราะว่าบางท่านเนี่ย ต้องการความสมบูรณ์แบบแน่นอนบางท่าน ซื้อมาไม่ได้แกะออกมาตั้งโชว์ด้วยซ้ำแต่เขาต้องการความสมบูรณ์อันนี้ก็ เป็นรสนิยมอีกอย่างหนึ่งของนักสะสมบางท่านอย่างของผมเนี่ยตอนแรกผมก็ไม่ซีเรียสเรื่องกล่องเรื่องอุปกรณ์ครบไม่ครบเลยเพราะผมคิดว่าผมได้มาผมก็โอเคแต่ว่าพอวันหนึ่งพอเราเริ่มที่จะมาสะสมของเล่นอย่างเงี้ยแล้วเรามาเปิดร้านด้วยนะครับผมก็พยายามที่จะเลือกอุปกรณ์ให้มีครบไว้ก่อน และในวันนี้อย่างที่บอกนะครับก็คือเจ้า Guyver เนี่ยก็คือเดี๋ยวผมจะลองเอาไม้บรรทัดดีกว่าเนาะเพราะเขาเขียนหน้ากล่องครับว่าสเกล1:6นั่นแหละแต่ว่าเดี๋ยวเราจะลองมาวัดเป็นเซนติเมตรดูดีกว่าว่า แล้วเจ้าตัว Guyver ตัวนี้ตั้งแต่ หัวจรดเท้าเนี่ยจะสูงสักประมาณกี่เซน อันนี้1ไม้บรรทัดง่ายๆเลยครับเพื่อนๆตัวเนี้ย30เซน30เซน คือถ้าสมมุติว่ายกตัวอย่างว่าถ้าเรา ไปวัดตรงเขาเพิ่มด้วยอ่ะมันก็สูงเกิน30เซนละครับเพื่อนๆซึ่ง อย่างที่บอกครับตัวหุ่นเนี่ยด้านหลังก็จะมีปั๊มครับเป็นปั๊มของค่ายเขานะครับ ต้องบอกก่อนว่าหลังๆของเล่นที่ผลิต ทั้งหลายเนี่ยครับก็จะผลิต Made in ตี Made in China เนี่ยแหละครับ ส่วนใหญ่นะครับยกเว้นของเล่นบางชนิดก็ยังมีตี Made in Japan อยู่แต่ว่าก็คืออย่างที่บอกมันก็เป็นของเล่นลิขสิทธิ์ของทางญี่ปุ่นที่เขาผลิตที่จีนนะครับแต่โดยรวมเนี่ยอย่างที่บอกครับ สวยงามครับเพื่อนๆจับไม่มีเหนียวไม่มีอะไรเหมาะแก่การเอาไปตั้งโชว์ที่บ้านเท่ๆ คือบางท่านอาจจะ อย่างผมเนี่ยวิธีของผมเนี่ยผมจะเอาเป็นกาวสองหน้าแบบใหม่ที่เป็นรุ่นใหม่ๆแบบใสอะครับเวลาเราแกะมันจะแกะค่อนข้างง่ายแล้วไม่ทิ้งคราบกาวทีเนี้ยมันจะคล้ายๆตอนแรกมันจะเป็นผมไปซื้อตอนแรกเป็นเทปกาวของไอ้ที่ว่าพวก Space Molly อันเล็กๆตอนหลังผมไปได้เป็นแบบม้วนใหญ่ผมก็จะตัดให้พอดีเท้าเนี่ยครับแปะแล้วก็เอาตั้งโชว์ในตู้เลยก็จะมีความสวยงามอะครับอันนี้จริงก็คือสามารถวางได้เลยล่ะครับคือความมั่นคงก็คือไม่ต้องกลัวว่ามันจะล้มหรืออะไร สวยงามนะครับเพื่อนๆ ทีเนี้ยก็อย่างที่บอกว่าเจ้าตัว Guyver เนี่ยอย่างที่ผมเรียนให้ทราบก็ยังเป็นอีกหนึ่ง choice ที่มีความน่าสนใจที่เผื่อเพื่อนๆที่ชอบการ์ตูนหรือรักการ์ตูน Guyver เนี่ย ผมว่าไม่น่าพลาดเก็บสะสมไว้ครับ สวยงามมากๆครับเพื่อนๆ จริงๆรายละเอียดก็อย่างที่เรียนให้ทราบว่าอย่างจุดตรงขาเนี่ยก็จะทำออกมาค่อนข้างดีครับก็วันนี้ก็คลิปก็มันจะมีประมาณเท่านี้นะครับเพื่อนๆเพราะว่ารายละเอียดก็ไม่มีอะไรมากก็สวยงามแน่นอนอยู่แล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบ Guyver เนี่ยไม่น่าพลาดยังไงก็รบกวนเพื่อนๆนะครับถ้าชอบคลิปนี้รบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่อง TOY JP ของเราอย่างเงี้ยพบกันใหม่ในคลิปถัดไปคลิปถัดไปจะมีของเล่นอะไรแน่นอนผมจะคัดสรรมาของเล่นที่มีความน่าสนใจมาให้เพื่อนๆได้รับชมในโอกาสถัดไปนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับเพื่อนๆ